โอเคแล้วนี่ auntie ทั้งหลายมาเลย uncle มา โอ้
แป๋วแหวว น้องเดมี่ เป่าเค้กวันเกิดอายุครบ 4 ขวบพร้อมหน้า ลิเดีย แมทธิว ดีแลนและดีออน พร้อมฉลองกับเพื่อนๆ เจ้าหญิงตัวน้อย น้องเดมี่ เป่าเค้กวันเกิดอายุครบ 4 ขวบ แป๋วแหววน่ารักดุกดิกมาก เข้าสู่วัย 4 ขวบเต็มแล้วสำหรับเจ้าหญิงแป๋วแหววของพี่ๆ หรือน้องเดมี่ ลูกสาวคนที่ 2 ของคุณแม่ลิเดีย และคุณพ่อแมทธิว และนับวันความน่ารักสดใสของน้องเดมี่ทำเอาใจพี่ป้าน้าอา แฟนคลับละลายไปตามๆกัน พร้อมทั้งไม่ว่าจะไปงานไหน ต้องมีมีมของน้องเดมี่ปรากฏอยู่อย่างมากมาย ล่าสุดแม่ลิเดียได้โพสต์คลิปฉลองวันเกิด อายุครบ 4 ขวบของน้องเดมี่ที่เจ้าตัวเล็กน่ารักแบบสุดๆ และตั้งใจที่จะเป่าเค้กเป็นพิเศษในวันเกิดปีนี้ พร้อมทั้งนำเค้กไปฉลองกับเพื่อนๆที่โรงเรียนอีกด้วย งานนี้คุณแม่ลิเดียได้เขียนแคปชั่นอวยพรลูกสาวว่า สุขสันต์วันเกิดลูกรัก 4 ขวบแล้วเป็นสาวแล้ว หลังจากที่โพสต์ภาพและคลิปออกไป เหล่าบรรดาเพื่อนๆนักแสดง และแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด ให้น้องเดมี่กันอย่างคึกคักฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อุ้ย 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 โอ้ย โอ้
Happy birthday Demi เดมี่ไปตรงนู้นหน่อยลูกไปถ่ายรูปหน่อย
โอเคแล้วนี่ auntie ทั้งหลายมาเลย uncle มา โอ้
Whose birthday is it today?
Jamie!
Your birthday. Yummy, Demi?
โอเคแล้วนี่ auntie ทั้งหลายมาเลย uncle มา โอ้